เวลา 13:01 น.เสด็จพระราชดำเนินไปศูนย์ปฏิบัติการอัจฉริยะ บริษัทปตท.จำกัดมหาชน ทอดพระเนตรความก้าวหน้าด้านนวัตกรรมของวังจันทร์วัลเล่และกลุ่มธุรกิจใหม่ปตท.อาทิ นวัตกรรมเพื่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งปตท.กำหนดเป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์หรือ Net Zero Emissions ภายในปีคริสตศักราช 2050 หรือพุทธศักราช 2593 โดยมี 3 กลยุทธ์ คือเร่งปรับกระบวนการผลิต ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และใช้พลังงานให้มีประสิทธิภาพมากที่สุด เร่งเปลี่ยนสู่ธุรกิจที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และเร่งปลูกป่าเพิ่ม ส่วนความก้าวหน้าด้านนวัตกรรมของสถาบันนวัตกรรมปตท.ดำเนินงาน 3 เรื่อง คือลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ด้วยการดักจับ กักเก็บ และใช้ประโยชน์ การเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงาน ถือเป็นการลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมที่สำคัญ และการเปลี่ยนผ่านสู่การใช้พลังงานสะอาด เช่น การพัฒนานวัตกรรมที่ส่งเสริมการใช้ยานยนต์ไฟฟ้า อาทิ แบตเตอรี่สำหรับการกักเก็บพลังงานในรถจักรยานยนต์ไฟฟ้านอกจากนี้ได้ทอดพระเนตรความก้าวหน้าของนวัตกรรมด้านไลฟ์สไตล์ขับเคลื่อนผ่านบริษัทอินโนบิกเอเชียจำกัดดำเนินธุรกิจ 3 กลุ่ม คือยา เทคโนโลยีทางการแพทย์ และอาหารเพื่อสุขภาพ รวมทั้งการผลิตอาหาร plant-based ความก้าวหน้าของนวัตกรรมด้าน AI and Robotics ครอบคลุมเทคโนโลยีด้านต่างๆ เช่น เทคโนโลยีการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ และส่งเสริมสังคมคาร์บอนต่ำ เทคโนโลยีส่วนประกอบของรถยนต์อัจฉริยะ ยานยนต์ขับขี่อัตโนมัติ เทคโนโลยีหุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติ รวมทั้ง Service Robot เช่น หุ่นยนต์เสิร์ฟ ส่งของ ทำความสะอาด นอกจากนี้ยังมีเทคโนโลยีการสำรวจข้อมูลระยะไกล และปัญญาประดิษฐ์ในการดำเนินงานภาคป่าไม้แบบครบวงจร เพื่อสนับสนุนการขับเคลื่อนให้เกิดการลดการปล่อย และเพิ่มการกักเก็บก๊าซเรือนกระจก ด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมแบบครบวงจร ส่วนนวัตกรรมด้าน EV Ecosystem หรือนวัตกรรมเพื่อยานยนต์ไฟฟ้า กลุ่มปตท.ได้สร้างระบบนิเวศยานยนต์ไฟฟ้าแบบครบวงจร ตั้งแต่ธุรกิจต้นน้ำถึงปลายน้ำ เช่น ชิ้นส่วนรถยนต์ไฟฟ้า การผลิตรถยนต์ไฟฟ้า การทดลองใช้งานรถยนต์ไฟฟ้า และการสร้างโครงข่ายสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า เพื่อผลักดันให้ประเทศไทยขึ้นเป็นผู้นำด้านยานยนต์ไฟฟ้าระดับโลก จากนั้นทอดพระเนตรการสาธิตอุปกรณ์นวัตกรรม E+ by Novo Plus ของกลุ่มปตท.ซึ่งเป็นผู้พัฒนาผลิตภัณฑ์แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนสำหรับระบบกักเก็บพลังงาน สามารถนำไปใช้งานได้หลายรูปแบบ เช่น ระบบกักเก็บพลังงานสำหรับกลุ่มธุรกิจเชิงพาณิชย์และอุตสาหกรรม และธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ รวมทั้งแบตเตอรี่เคลื่อนที่ ให้บริการสลับแบตเตอรี่สำหรับรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าแบบไม่ต้องรอชาร์จ ช่วยประหยัดน้ำมันและลดมลพิษ ใช้เวลาสลับแบตเตอรี่ไม่ถึง 3 นาทีนอกจากนี้ยังมีแบตเตอรี่กักเก็บพลังงานสำหรับจักรยานยนต์ไฟฟ้า เป็นรูปทรงกระบอกขนาด 2170 มีน้ำหนักเหมาะสม สามารถเปลี่ยนได้ทันทีไม่ต้องรอชาร์จ ที่ชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าที่จ่ายไฟผ่านหัวจ่ายแบบ Type 2 รองรับกำลังไฟฟ้า 7-22 กิโลวัตต์ โดย EV Charger มี 2 รุ่น คือรุ่น Eco เป็นรุ่นพื้นฐานสำหรับติดตั้งใช้งานที่พักอาศัย ใช้งานได้ง่ายและปลอดภัย และรุ่น Smart ที่สามารถสั่งงานผ่านแอปพลิเคชัน เหมาะสำหรับการให้บริการที่ชาร์จสาธารณะ